Unseen with me ตามหาเศียรพระที่หน้าวัดพระเมรุ พระประธานในโบสถ์พระพุทธนิมิตร นอกจากพระเนตรด้านซ้ายจะมียันปทุมมาศแล้ว ด้านข้างโบสถ์ยังมีวิหารพระคันธราช ซึ่งมีอายุ หนึ่งพันห้าร้อย ปี เป็นหนึ่งในหกองค์ของโลก และองค์นี้เป็นองค์เดียวที่เป็นศิลาเขียว หลังจากกราบพระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองเดินมาที่ด้านหลังโบสถ์จะพบเจดีย์สามองค์ตั้งเรียงอยู่ เดินมาที่พระเจดีย์องค์แรกนะคะ จะพบต้นโพปกพระเจดีย์ เดินวนรอบๆไปเลยค่ะ พี่ที่วัดเขาก็ให้หากันไปนะคะ เราก็เดินวนแล้ววนอีก ก็ยังไม่เจอเศียรพระที่อยู่ในต้นโพ อย่าว่าแต่เศียรพระเลยค่ะ มองเผินๆตอนแรกเห็นแต่ต้นโพ พระเจดีย์ไม่รู้อยู่ตรงไหน
Oh no!
เราลองมาช่วยหากันดูค่ะ มีใครหาเจอกันบ้าง โอ้ ในที่สุดภารกิจเราก็ทำสำเร็จกันแล้วนะคะ